รีโวหน้า ROCCO เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ 2.4 ตัว MID 4 ประตูยกสูงเกียร์ manual นะครับใครตามหาเกียร์ manual หน้า ROCCO อยู่นะครับคันนี้เลยนะครับเลขไมล์20,000 เท่านั้นนะครับรถปี 2022 นะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับที่สำคัญคันนี้สวยมาก นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของซุ้มล้อนะไฟด้านหน้าโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกแล้วเรียบร้อยนะเซ็นเซอร์รอบคันเลย นะครับใครตามหาเกียร์ manual อยู่นะครับต้องไวกันหน่อยนะนี่คือ4ประตูนะครับกล้องถอยมีให้แล้วก็เบาะหนังแล้วเรียบร้อยพี่ นะผมให้ดูก่อนนี่ครับ เบาะหนังนะแล้วก็หน้าจอใหม่นะครับอันนี้ก็ได้ในส่วนของนี่เลย นะครับ กล้องบันทึกด้านหน้าของ Toyota นะครับเขาเพิ่มออปชันมาเยอะ นะครับด้านหลังกล้องถอยมีมาให้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวรายละเอียดรอบคันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปได้เลยครับ ครับสวัสดีครั้งนะครับวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาถ่าย TOYOTA REVO หน้า ROCCO นะครับเป็นตัว 2.4 ตัว MID Double Cab PRERUNNER หรือ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับเลขไมล์20,000 เท่านั้นนะครับหลุดมาอยู่กับผมแล้วนะครับรถปี 2022 ด้วยพี่ราคาดีนะ 649,000 ครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 11,000 Toyota ยอดจัดได้แน่นอนนะครับยิ่งลูกค้าเครดิตดีนะครับบอกเลยว่าอัพยอดได้ถึงเกือบ 120% ครับ นะนี่คือข้อดีของ dealer เกรด A นะครับแล้วก็ลูกค้าที่เครดิตปกตินะก็อัพยอดได้นะ110 115 เลย นะครับถึงลูกค้าโดนปรับดาว 10% หรือ 15% นะก็ยังสามารถฟรีดาวได้ นะครับลองติดต่อผมมานะครับมาชมกันเลยนะครับก็น้อยมากนะที่ผมจะได้ในส่วนของตัวหน้า ROCCO มานะครับ ถ้าเป็นในส่วนของ cab เขาก็เรียกมินิ ROCCO เนาะนะครับตัวนี้มันอาจจะเรียกมินิได้ไหมนะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ก็เป็นหมูป่า ROCCO นะครับผมชอบเรียกประมาณนี้นะเอาเรียกมินิเหมือนกันแล้วกันนะครับก็สำหรับคันนี้นะครับก็ถือว่าได้ออปชันมาครบเลยนะครับเซ็นเซอร์รอบคันพี่ นะครับด้านหน้าให้มาเซ็นเซอร์2นะครับแล้วก็ไฟด้านหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ daytime แล้วเรียบร้อยนะแล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับก็เป็น LED นี่คือสีบรอนซ์เงินใหม่ นะครับผมไม่รู้ว่าจะเทียบตรงไหน นะครับแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนมันจะออกเป็นขาวๆนู่นนะแต่เนี้ยมันจะออกค้ำๆหน่อย นะครับดุมาก นะครับดุมากนี่ครับพี่ดูหนวดของหมูป่าครับเป็นโครเมียมอันนี้เขี้ยวเขานะ เขี้ยวเขาอยู่นี่ นะครับถือว่าสวยเลยแล้วก็โคมไฟครับสวยใส นะครับซุ้มล้อนะของแท้นะครับของ เป็นตัวเดียวกันกับตัว ROCCO เลย นะครับนี่ครับ ROCCO มานี่นะแต่ ROCCO เขาจะดูเป็นแบบแก่งๆหน่อยนะใหญ่ๆหน่อย นะครับแล้วก็ล้อแม็กคันนี้ขอบ 18 นะครับเป็นเอกลักษณ์ยางปี 2022 ครับของ Bridgestone นะครับด้านในไม่ต้องพูดถึงพี่ พี่ดูก่อนนะครับการแต้มสีการ mark การอะไรจากโรงงานนะครับอยู่ครบนะอันนี้ผมขออนุญาตดึงด้านข้างให้ดูนะครับอันนี้คือด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ กาบประตูนะครับนี่ครับเขาเรียกกาบประตูนะตรงนี้นะครับเขาติดตั้งมาให้เป็นกาบกันกระแทกนะครับแล้วก็บันไดอยู่ในสภาพดี ตรงมือจับนะครับมีกันรอยให้นะครับตรงนี้ก็มี เป็นโครเมียมนะครับรอยมอไซค์เฉียวไม่มีกันสาดมีให้แล้วเรียบร้อยถือว่าครบจบเลยด้านหลังก็มีซุ้มให้นะครับด้านหลังก็มีซุ้มให้แล้วก็ตรงนี้ลูกค้าคนเก่าติดตั้งมาให้นะครับเป็นกันรอย นะครับเป็นกันรอยของโคมไฟกันชนมีเซ็นเซอร์ให้4ตำแหน่งและกล้องถอยมีให้แล้วเรียบร้อยนะครับแถมว่าแตกต่างจากตัวไฮเยอะไหมไม่เยอะพี่ นะครับราคาดีกว่าด้วยนะ ราคาดีกว่าด้วยนะผมให้ดู liner ก่อน พี่ดู liner ดิเหมาะสมกับไมล์ 20,000 ไหม ไม่กลิกครับ หัวน็อตนี่ไม่ต้องพูดถึงครับสวยอยู่แล้ว อันนี้สะโพกซ้ายนะครับมาดูสะโพกขวากันดีกว่า นี่ครับสะโพกขวานะดูกันชัดๆไปเลยพี่ นะครับ liner แจ่มๆนะที่วาง ขวดแอลกอฮอล์ นะครับ drink นะ welcome drink นะมานะครับสำหรับคันนี้นะใครตามหาเกียร์ออโต้นะครับขับได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายพี่รถปี 22 ของแท้ครับนี่ครับถ้าปี 2022 จะมีสติกเกอร์ฉลองครบรอบ 60 ปีโตโยต้าให้ นะครับอันนี้คือฝั่งขวานะสีเดิมรอบคันนะสีบรอนซ์เงินว่าผมว่าเป็นสีพื้นฐานที่ดูแลรักษาง่ายแล้วแหละ นะครับใครที่ต้องการไว้ใช้งานสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับคันนี้เนาะ นะครับมานะครับคันนี้ข้อดีคือได้ถาดรองลูกค้าคนเก่าซื้อมาให้นะหนาปึ๊กเลยนะครับแล้วก็ได้พรมรอบคัน นะครับอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะอันนี้คือลูกค้าคนใหม่ได้ไปเลยนะแล้วก็ตัวเบาะนี้เป็นเบาะหนัง นะครับเบาะหนังสีดำแบบนี้นะครับเบาะนี้ก็ไม่ขาดนิดตัวนะแตกต่างจากตัวไฮยังไงครับมันแค่ไม่มีแอร์หลังนะครับ ฟิล์มของไฮคูลด้วยนะโอ้โหนะ แล้วก็ระบบกุญแจนะครับจะไม่ใช่ push start แต่ข้อดีของ Toyota คือเขาทำเบ้ามาให้แล้วนะครับ ใครอยากเอาไปเพิ่มเติมนะเพิ่มเติมได้เลยนะปลดตรงนี้ออกเอาตรงนี้มาใส่แทนตรงเนี้ย ผมเห็นที่เขาไปใส่นะไปใส่ของ GR แพงหน่อยนะแพงหน่อยแต่ได้ของแท้ นะดูกุญแจครบ2ดอกเลยนะ ของ GR นะอยู่ประมาณสัก ถ้าเข้าศูนย์ไปทำที่ศูนย์นะก็อยู่ประมาณ ผมไม่แน่ใจนะ10,000 กว่าบาทหรือเปล่านะครับแต่ประดับยนต์มีขายนะประดับยนต์อยู่ประมาณ 5-6 พัน นะครับก็ถือว่าสวยนะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับแล้วก็หน้าจอใหม่นะเกียร์ออโต้ ขออภัยนะครับเกียร์ manual นะเกียร์ manual นะ นะครับราคาดีนะครับโหรีวิวมาตั้งนานนะเกียร์ออโต้ <laughs> คันนี้เกียร์ manual นะครับ นี่นะสีสวยครับ นี่นะแจ่มมากเบาะปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยแล้วที่สำคัญหัวน็อตนี่สวยมาก นะครับที่สำคัญนี่สวยมาก นะครับผมขออนุญาตเข้าด้านใน นะครับเข้าด้านในนะขออนุญาตเหยียบคลัตช์ โอเคนะครับ มา นี่ครับหน้าจอแสดงผลข้อมูลอยากให้ดูเลขไมล์ก่อน เลขไมล์ 23,000 ครับ หน้าจอใหม่กับ Fortuner เลย หน้าจอเดียวกับ Fortuner ครับขนาด 8 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth ได้นะครับครบจบ แอร์ถึงเป็นอย่างนี้นะครับบอกเลยว่าเย็นโคตรเย็นครับโหมด Eco Power Mode นะครับ ตัวนี้เขาก็มีมาให้แล้วสำหรับเกียร์ manual นะครับเป็น 6 speed นะบวกเกียร์ถอยก็เป็น 7 นะครับแล้วก็ได้ในส่วนของกล้องบันทึกด้านหน้าของ Toyota มาด้วย นะครับสภาพหลังคาด้านบนก็ถือว่าสวยเลยนะใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับนี่ผมนาๆนะ การคอนโซลนะการคอนโซลเสีย นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับว่าจะเป็นยังไงกันครับ มาครับมาชมกันเลยนะสำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ที่ใหม่กริบแล้วแหละไม่20,000นะครับ นี่ครับ รอยน้ำมันเยอะมันไม่มีอยู่แล้ว นะครับการเก็บท่อของเหลวท่อสายไฟต่างๆนะครับแล้วก็คันนี้ลูกค้าคนเก่าเขาเพิ่มเติมในส่วนของตัวโช้คนะครับ ฝากระโปรงมาให้นะครับก็เป็นของแท้จากทาง Toyota หรือใครอยากไปเพิ่มที่ทาง Toyota ได้นะคู่หนึ่งอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทรวมค่าติดตั้งเนี้ยไม่รู้ว่าเท่าไหร่ นะครับเวลาเขาเปลี่ยนใส่ตรงนี้นะครับเขาจะถอดน็อตแค่ตัวเดียว คือน็อตด้านบนนะครับด้านล่างจะไม่ถอดนะด้านล่างต้องคงเดิม เพื่อให้เห็นว่าฝากระโปรงไม่เคยโดนถอดออกนะครับจะเป็นประมาณนี้นะ นี่เลยนะคานด้านหน้านะครับ นี่ตรงนี้เขาใส่กัน อันนี้มาด้วยนะ การใช้งานนะครับนี่ นะเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันจะขูดกับไอ้ตัวยางนะครับยางกันลม ถือว่าออกแบบมาดีนะ ออกแบบมาดีเลย นะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะครับนี่นะ เกิน2 ปีเปลี่ยนทิ้งให้น้ำมันเครื่องมีการเปลี่ยนถ่ายให้นะครับ ด้านข้างด้านล่างนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะแผ่นกันความร้อนก็ไม่มีฉีกขาดนะหัวน็อตที่สวยทั้งสองฝั่งพี่ นี่ครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครอยากได้เกียร์ manual นะครับก็คันนี้ นะครับรถปีใหม่ไมล์น้อยด้วยนะครับราคาดีด้วยนะ649,000แต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้มาน่าจะ6699นะมันจะแพงกว่ากันอยู่ประมาณ 50,000 60,000 อยู่ประมาณนี้นะครับสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ